สวัสดีครับมื้อนี้พวกเรานะครับ ทีมงานบ่าวอีสานบ้านๆก็สิพามานะครับไต้ปลา
ไปทางใดแล้ว
กลางหนองแดครับมื้อนี้มา มีบ่าวบอลครับกับบ่าวบาสครับครบทีมครับมื้อนี้ เอาถุงใส่ปลาไหม โอ้มันห่วงแต่
น้ำขุ่น
ช้างมื้อนี้ขี่ช้าง มาจับปลาอีกแล้ว
บ่คุณหรอก แต่ก็ให้ไปเอาไปพูดเลย
บ่
บ่ลง
เอามาลงให้พี่ก่อนขากลับเขาจัง มาลงทางพี่ก่อน นะครับลองติดตามกันเบิ่งครับ มื้อนี้ว่าสิได้บ่ เอามันเอาขึ้นสูงกว่าเก่าตัวนี้
ผมเพิ่ม
มันถมสูงกว่าเก่าตัวนี้
เอาคือมันนั่นแมง
ถอดเกือบบ่
คือดาบเจ้าของตับตับอยู่
โอ้คือสูงนะวะ นะครับลองติดตามกันเบิ่งครับ
บ่เจ็บติ
เงียบ
ผู้ใดจุดกระโพกก็คือมึนแล้ววะ
นกน้อยเด้
นกน้อยใช่ปะ
เล่นอยู่บ้าน
บอล
ไปครับ
กระทงบอลเห็นอยู่ดิ
กระทงผู้ใด
ทงบอลเมื่อย
คือเฮ็ดขี้ร้ายแต่กระทงผู้ใดนี่
นี่นี่นี่อันนี้แฮ่งขี้ร้ายนี่เห็นบ่
ครับผม ตอนนี้จัดไปครับตัวแรก
ยังไม่บอกไก่
บ่ไกลบ่ไกลส่ำนี้ ตัวแรกครับ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายปานใดวะ ขออนุญาตใส่ตีน มือหนึ่งถือกล้อง ปลาเข็งครับ เป็นน้ำมันเอาถุงมา
สดเนาะ
เอาน้ำมันแห้งหมดตัวนี้เราสิไต่เอาอิหยังบาดนี้ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งน้ำครับ พู้นน่ะน้ำอยู่ทางใต้พู้น พู้นนะครับน้ำ พู้นแดงๆพู้น เว้ย คือเป็นจั่งซี้ โอ้เบิดสภาพเลย เดี๋ยวกลางยามมื้อเช้าเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ กลางคืนมันบ่ค่อยเห็นปานใดไปเดี๋ยวจั่งใดก็ย่างหาหม้องไต่เบิ่งหม้องใหม่ก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็เห็นแล้วครับ ปลาบู่นอนครึ่งมึงอยู่นี่ให้มันถืกเด้อ โอ้ พี่ว่านสิบ่ถือก
โอ้
ใส่โอ้ถือกเสยวะ
ถึงเดพุ่นอ่ะ ถึงเดเนาะ
ขี้ฟุกอีหลี
มืออาชีพเป็น
มืออาชีพ ย่างกายป่ามืออาชีพ
โอ้ถาม
ขี้เดียดเด้วะ
หาเชี่ยมัน คนสาวปากกาหลายอย่างตื่น
เดี๋ยวกูว่าอยู่ไฟกูคือบ่หุ่งวะ
ขาวเหนื่อย โอ้ขาวใช่วะ
เดี๋ยวปลาสูดปลาสูดปลาสูด ซักตึง โอ้ถือกล้อง
หนักนะแกม โอ้ดูละ
โอ้สั่งได้วะ จัดมันเสีย ปลาสูดครับ
ดูดเหลี่ยมเนาะ ตักมากิน
มื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายครับ สงสัยมันตื่นคน
ยังไงเนาะบ้าบอล
บ่าวบอลคือเงียบเสียบ่าวบอล
เบาแน่เบาแน่
บ่าวบอลปากกานี่บอล เดี๋ยวเอานี่จงไว้ให้ซักนี่เอาย่างน้ำก้นหมู่นี่ นี่
อันนี้นี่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 
เออบอลบอล บอล
สักแม่
ปลาบูปลาบู
เร็วเร็วเร็ว
เอามาเร็วๆนี่ผู้ละโต มึงบ่ได้มึงยันมึงลงน้ำมื้อนี้แหละ
ใช่
นี่กลางไฟ
ดี
ทำคะแนนดูดิ
อี
เกือบมาฉีก
อืม
เกือบมาฉีกเกือบมาฉีก
โอ้ยเขา วางเสี้ยน
เซ่
เนี่ย
โอ้ถือกเสย
เกือบมาฉีกเนาะ
ปะตะ เกียบเนาะเกียบเนาะ
ระดับใด
มึงทุงใส่ปลามันบ่ครับ
พุ่นน่ะ
โอ้เฮ็ดคือโพด
อ๋อนี่ล่ะ
เป็นของพ่อเตรียมหวาน
เป็นถุงพ่อ
เตรียมถุงยางขึ้นเลยเห็นบ่ ครับลองติดตามกันต่อ ปากกาหลายอยู่
ใส่เกือบไม่เกือบขาดเลยดิ นี่
เกือบก็บ่ใส่
ยังไม่ทัน
ทีมงานอีเปิมเด้ๆปากกาไหม
เรียนเร็วพูด
นี่ นี่แม่ปากกาไหมเอา
ยังเป็นไงหาเฮ็ดงาน
โอ้ข้าถือกล่องซื้อ
สักอีสายกันเนาะ
กุ้งมันตะกี้กุ้งมันมีกุ้งใหญ่เนาะ โอ้
ดูกินไปแล้ว
เสียงบ่ดูสัวปลาวะ
เออก่อนเช้าแม่กันเสีย
เอา เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ จำเป็นต้องหยุดกล้องเมื่อกี้นี่ แต่ว่าย่างมาบ่ไกลปานใด อีหยา เรียบร้อย มื้อนี้คือตัวน้อยกว่ามื้อนั้นวะ
น้อยลง
นี่ครับปลาบู่ก็บ่ถือว่าน้อยปานใด
ปริมาณ ลดลง
มีเพิ่นถามว่า แหลมอันนี้เฮ็ดจากอิหยังว่าซั่นครับ เอามาเบิ่งดู จากสแตนเลสเลยครับ แข้วนี่ก็สแตนเลสเด้ครับนี่
แผล ทั้งลำ
นี่ บ่าวบาสเฮ็ดเองครับ ของผมนี่แข้วหักหมดแล้ว ตามสภาพการใช้งาน ถือสแตนเลสคือมันบ่ได้ดอก หนักโพด
แม่นเด้
<laughs> มันแม่นอยู่ พื้นทางแม่น มุดน้ำจักอันนั่นล่ะหำ <laughs> รุ่นนี้บ่ฟูเลยครับรุ่นนี้
มันอยู่ในหนองมันสามอันหรือบ่
สามอันละ โอ้ เสียงปลาโดแหม โอ้ มันอยู่มุมนี้เนาะ
อยู่ก็ยังว่าอยู่คลองใหญ่พอดีเลยว่ะเด็กลองคลองใหญ่พอดี โอ้มันคือว่าตัดมาวะ ย่างผ่าน
มื้ออื่นเรา ยองบ่นี่ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นยามมื้อแลงไป ปลาโดอยู่ปลาบู่มันบ่ค่อยอยู่ดอก
กัดเบิดแล้ว
ครับเดี๋ยว หาติดตามกันเบิ่ง บ่าวบอดอยู่ไสวะ มันส่องหยังอยู่พู้น
เออแล้วว่านี่กาหลง
<laughs> มันเครียดแล้วบ่
ใส่ปลาหมู กาใส่
ทางนี้บ่มีน้ำนี่ครับนี่ เขาเปล่งออกหมดแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็ ซักแล้วครับ สองตัวเลย ตัวหนึ่งอันนี้ผมซักไว้นี่ ตัวนี้บ่าวบาส
เป็นบอล
คือได้งมวะ ปลาหยังวะ
อาทิตย์ดึงบ่ได้มันคาปาน
บ่ เดี๋ยวเบิ่งของบ่าวบาสนะครับ โอ้ แม่บักใหญ่เลย นี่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 
ที่เด็ด
ที่เด็ดเลยครับนี่ โอ้โห นี่มาเบิ่งที่เด็ดของผมนี่ นี่มุดน้ำอยู่นี่ล่ะ มุดตมนี่ล่ะ นี่ ตัวบักเอฟเลย เป็นไดล่ะ เอา
แพ้บาบอล
เอา โอ้ โอ้ย
เขาหัว
อ๋อ โดดลงน้ำ
หน่อยก็มันนั่นจังหน่อยอยู่
เก็บบ่ได้
อยู่เนาะนี่ครับ
เป็นได้บ้าบอล ได้ตัวแล้วโอ้มันเตรียมถุงแล้วเฮ้ย
เต็มที่
มันยางน้ำกลนไหม มานี่ลิ
ตั้งน้ำหนักบ่ย้านเลย
โอ้น้ำหนักบ่ย่านปริมาณไว้ก่อนวะ
รับตัวใส่เลย
ตัวใหญ่นี่บ่ย่านวะ เน้นปริมาณมื้อนี้ ไปครับลองชมติดตามกันต่อ เดี๋ยวแจ้งถาสรุปยอดเที่ยวเดียว
นี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
บ้าบอลจัดการรุ่นอ่ะ
เอาบอลมาดูนี่ นั่นไล่ๆหันเห็นปะ เห็นปะเดี๋ยวนี้
เอ้
นั่น
นี่เมีย
โอ้เห็นแล้ว
อาบวชดีวะ
บ่ถือกูยันมึงลงน้ำนี่แล้ว ว้า นี่ได้คือกันครับ
นี่แหละ วันตีนนี่ว่าตัวน้อยๆบอกเข้าสัก
เอาตัวนี้เนาะ
โอ้
เอาตามปริมาตรเนาะ
ฟังนี้เป็นปลาสลิดโกเว้ย
นะครับ ติดตามกันต่อ แต่ว่าแบตกล่องคือสิเบิดแล้วล่ะ เป็นน้ำเปิดแฟลชบ่วะ ซักไหม
รักบ้าอย่างนี้มันสิลม
เอาติ
อีตัวนึง
ใส่อีกตัวหนึ่งบ่เอาไหมน้ำ ตุ้มถือว่า
ว่า ออกจากนี้
ใส่
มันเขามานอนอยู่นี่เห็นบ่นี่
ใส่เดี๋ยวหาก่อน โอ้มันออกนี่วะ พี่
ไหนวะ
แม่งตัวบักใหญ่เลย ใส่ตัวใดอยู่ใส่
เห็นตัวนี้คนละตัวตัวนี้ตัวน้อยดิ
ใส่ ใส่ละตัวน้อย โอ้บ่น้อยดอกนี่
เห็นตัวนั้นตัวอันไปเนาะ
ได้แล้วครับมีแต่ปลาบูอ้อยต้อย แต่ว่าโอ้เสียดายตัวนี้แห้งว่ะ ออกแล้วแต่ว่าถ้าเราย่างกลับมามันสิได้อยู่เดะ บังเอิญบ่ได้ย่างกลับเดียวบาดนี้
เดี๋ยวมาไก่
ปัญหาเลย
เด้ปางมีพี่เบิด ก่อนจะลง
ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ สรุปยอดครับโอ้มันคือไต่ทั้งหน้าทั้งหลังแล้ววะ บักนี้ก็สองตาทีนี้
โอ้ยนี่
โอ้ บอลยกถุงดู
นี่
โอ้
ไม่ได้กินงานแม่เอ้ย
พอได้ครับ นี่ครับ มื้อนี้ ปลา ใจของบ่าวบอล เอามาโชว์ดู โอ้เกือบเต็มถุงเลยปลาค่อตัวเดียว
<laughs>
โหเนาะอย่าดิ้นแห้งอย่าดิ้นแห้ง
อย่าตกใจ
โอ้สองถุง
เต็มกระตามื้อนี้
ครับมื้อนี้ เต็มกระตารถเลย ก็โตบ่ใหญ่ส่ำ งวดก่อนเนาะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับอีสานบ้านก็ขอจบคลิป นะครับพา โอ้มาหาไต้ปลาครับ พามาหาไต้ปลาจังได้ก็ฝากกดติดตามนะครับทาง YouTube Channel นะครับอีสานบ้านๆนะครับหรือว่าสิเป็นไปทางแฟนเพจ นะครับอีสานบ้านๆ Channel คือกันนี่แหละครับ จังได้ก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับฮักแพงกันก็กดติดตามเนี่ยคนอีสานคือกันสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ